อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่บนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด ถนนเชียงใหม่ฝาง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม มีประชากรจำนวน เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คน มีสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นด้วยธรรมชาติอันงดงาม และมีความหลากหลายในพื้นที่ และวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีความเป็นเอกลักษณ์ ที่ทำการปกครองอำเภอแม่ริม เป็นหน่วยงานศูนย์กลางในการดำเนินงานบริการหน่วยงานภาครัฐ และภารกิจสำคัญในการให้บริการประชาชนตามวิสัยทัศน์เมืองแห่งชีวิตเศรษฐกิจยั่งยืน พันธกิจ หก ด้าน ได้แก่ หนึ่ง สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง สอง ส่งเสริมประชาชนให้มีสุขภาพดีมีการศึกษา อาชีพและชีวิตความเป็นอยู่อย่างที่มั่นคง สาม ประชาชนอยู่ดีมีสุขบนฐานทรัพยากรธรรมชาติ สี่ สร้างชุมชนเข้มแข็ง สังคมสันติสุขมีความมั่นคงและปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน ห้า ประชาคมอำเภอแม่ริมมีส่วนร่วมพัฒนาธรรมาภิบาล และองค์กรภาครัฐมีขีดสมรรถนะและระบบการปฏิบัติงานที่ทันสมัย สร้างความพึงพอใจแก่ประชาชนในการให้บริการ หก ส่งเสริมการท่องเที่ยวสู่ระดับสากล ทัดเทียมกับนานาประเทศ จากการที่มีความหลากหลายและมีสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่น จึงทำให้อำเภอแม่ริมเป็นที่ตั้งของศูนย์ราชการ โดยมีส่วนราชการส่วนภูมิภาคทั้งระดับจังหวัด อำเภอ ตั้งอยู่อย่างครบครัน ดังนั้นที่ทำการปกครองอำเภอแม่ริมจึงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการบริการประชาชน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนอย่างครบวงจร
สวัสดีครับ ผมนายวัชระเทพกัน นายอำเภอแม่ริม อำเภอของเรามีเป้าหมายในการพัฒนายกระดับมาตรฐานงานบริการของอำเภอ เพื่อส่งมอบการรับบริการจากภาครัฐที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็ว และมีความสุขในการติดต่อราชการมากที่สุด โดยได้แบ่งโครงสร้างการบริหารราชการภายในออกเป็น สาม กลุ่มงาน หนึ่ง ฝ่าย หนึ่ง สำนักงาน หนึ่ง ศูนย์ ประกอบไปด้วย หนึ่ง กลุ่มงานบริหารงานปกครอง สอง กลุ่มงานทะเบียนและบัตร สาม กลุ่มงานอำนวยความเป็นธรรม สี่ ฝ่ายความมั่นคง ห้า สำนักงานอำเภอ หก ศูนย์ดำรงธรรม โดยมีข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง และสมาชิกอสรวมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบสาม คนครับ
อำเภอแม่ริม มีระบบขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่ได้อย่างสะดวก สามารถใช้ Google Map ในการค้นหาเส้นทาง การติดตั้งป้ายบอกทิศทางตำแหน่งที่เข้ารับบริการอย่างชัดเจน มีสถานที่จอดรถเพียงพอสำหรับผู้มารับบริการ และมีการออกแบบอาคารสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ จัดให้มีประตูเลื่อนอัตโนมัติ ติดตั้งป้ายเตือนในบริเวณที่เป็นจุดอันตราย มีการจัดเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำการให้บริการเบื้องต้น จัดให้รอบอาคารมีพื้นที่สีเขียว มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้รับบริการ และสถานที่จุดสูบบุหรี่อย่างชัดเจน อำเภอแม่ริมให้ความสำคัญในการให้บริการประชาชนอย่างดีที่สุด และมีการเตรียมความพร้อมในการให้บริการ โดยสำรวจความต้องการของประชาชนผู้รับบริการ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันหกสิบ ราย พัฒนาและยกระดับการบริการประชาชน โดยนำผลสำรวจของผู้รับบริการมาพัฒนาดังนี้ หนึ่ง มีการให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์โดยไม่พักเที่ยง และมีการประชาสัมพันธ์การเปิดให้บริการอย่างชัดเจน ตลอดจนมีการให้บริการนอกสถานที่ สอง มีการพัฒนาสถานที่ให้บริการที่มีความทันสมัย มีบริการ ไวไฟ สาม มีการรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับหน่วยงานมากเพิ่มขึ้น มีระบบการจองคิวล่วงหน้าออนไลน์ สี่ มีการจัดทำป้ายบอกขั้นตอนการให้บริการและอัตราค่าธรรมเนียม ประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็น หรือร้องเรียนร้องทุกข์ และปรึกษาปัญหาได้หลายช่องทาง จากการให้บริการดังกล่าว ทำให้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการสำรวจความพึงพอใจสรุปว่าประชาชนมีความพึงพอใจร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า สำนักทะเบียนอำเภอแม่ริม ได้รับรองมาตรฐานเป็นศูนย์ราชการสะดวกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ที่ทำการปกครองอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทที่จะให้บริการประชาชนในทุกระดับเพื่อให้การบริการประชาชนมีความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายและสอดคล้องกับค่านิยมบำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อจะได้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป